กระทบแทนนะฮะอันนี้คือข้อเท็จจริงต่างๆอันนี้ในประเด็นของการที่จะต้องทำทางยกระดับนะฮะยกระดับบน ถนนมิตรภาพเดิม ถามว่าทำได้ไหมครับทางวิศวกรรมทำได้นะครับ อาจจะมีบางช่วงที่ถนนมันมีความ คดโค้งมากอันนี้อาจจะต้องเวนคืนมันมี ลักษณะโค้งที่ดีขึ้นนะฮะ คือโค้งปัจจุบันเนี่ยมันจะมีโค้งที่ พับผลกระทบนะฮะ ไม่มองว่าโครงการนี้นะฮะหรือว่าทางรัฐเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าในเมืองเนี่ยแน่ๆฮะยังไงก็ต้องยกระดับเพราะว่า หนึ่งผลกระทบ ทั้งในเรื่องของค่าที่ดินก็แพงนะครับพื้นที่ก็มีจำกัด โดยปกติในเมืองยกระดับแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่เนี่ยการลงทุนโครงการของรัฐแล้ว มีความเป็นไปได้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะไม่ทำโครงสร้างยกระดับนอกเมืองนะครับนี่โดยทั่วๆไป อันนี้ ในเรื่องของ การดำเนินการบนถนนมิตรภาพนี่คือจบนะฮะก็คือถ้าทำก็คือต้องยกระดับนะครับนี่คือสรุปว่าถ้าทำบนมิตรภาพเนี่ยยังไงก็ต้องยกระดับ ไม่นั้นจะไม่เป็น Motorway นะครับ ประเด็นถัดมาที่ทาง ถามที่ท่านถามมาเรื่องว่ามันร่นระยะทางเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันร่นอยู่ไม่ถึง5 กิโลความปลอดภัยในการเดินทางต่างหากที่จุดวิ่งไปตลาดคนที่วิ่งไปวัดเนี่ยเราต้องการจะแยก คนที่จะวิ่งไปขอนแก่นคนที่วิ่งไปหนองคายเนี่ยเราแยกออกมา มันก็จะเกิดความปลอดภัยในการเดินทางเหตุผลที่ต้องการโลก็คือให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางคือในมุมมองที่มันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเนี่ยบางทีมูลค่ามันก็สูงเหมือนกันนะฮะเรามองทั้งมันก็เป็นนโยบายเป็นหลักว่าทางท่านทางกลุ่มก็ต้องไปสู่ในเรื่องของนโยบายมากกว่านะฮะผมมองว่าเป็นที่นโยบายกิโลละประมาณ 2,000 ล้านนะยกระดับเนี่ยประมาณกิโลละ 2,000 ล้านซึ่งมันแพงกว่า ถนนระดับพื้นอยู่หลายเท่าตัวกันนะถนนระดับพื้นจะอยู่ราคาที่ ประมาณ300 ล้านถึง400 ล้านนะแล้วแต่ภูมิประเทศนะ เช่นเดียวกันการที่ไปทำยกระดับบน มิตรภาพ pollution นะคือเอารถมาเบิ้ลนะคือมันมีอยู่100,000ก็เอาเพิ่มมาอีก100,000ก็คือมันก็ไปซ้ำเติมพื้นที่เดิมเหมือนกันอันนี้คือผมไม่มองไม่ว่า
นั่นคือสิ่งที่หนึ่งคอสของการลง300ตามแนวเขตเดิมทีนี้วันนี้ของรัฐที่รัฐจะต้องรับฟังเนี่ยนะครับมันเป็นที่ท่านพี่น้องประชาชนไม่เอาด้วยนะครับรัฐต้องฟังเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาแล้วมีเป็นเอกลักษณ์เพื่อที่จะปิดกั้นเส้นทาง ทุกเส้นนะครับที่มันเป็น Motorway 4,000 ที่ท่านกำลังทำเนี่ย มีไหมครับถ้าเกิดว่าสักช่วงหนึ่งระยะหนึ่งเนี่ยจากที่พี่น้องประชาชนต้องการจากมวกเหล็กไปถึง สีคิ้วอย่างเงี้ยที่จะเรียกมิตรภาพ แล้วก็ยกเว้นในเรื่องของกั้นแนวเขตมันทำไปได้ไหมคือ Motorway มีมาจริงนะครับทำไมบ้านฉันจะต้องเป็นอย่างนี้บ้านคนอื่นทำไมไม่เปิดแบบยาวกูไม่เอานะอย่างนี้นะครับมันจะแก้สิ่งแวดล้อมเรื่องของอะไรยังไงเนี่ยท่านเปิดในช่วงนี้สัก20-30 กิโลเมตรอย่างเงี้ยที่เพราะเราเห็นชัดเจนมีตัวอย่างชัดหมดเลยลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยชีวิตคนเนี่ยถ้ามันไม่มีอยู่มีกินแล้วเนี่ยมันวิธีอย่างอื่นไหมที่ท่านจะไปหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายว่ามาถึงตรงนี้พี่น้องประชาชนก็ต้องการอย่างนี้ตามที่ท่านมาได้รับฟังเนี่ยมันแก้ได้ไหมหรือ Motorway มันต้องปิดเส้นทางหมดเลยจากบางปะอินจนกระทั่ง Korat เลยเปิดตรงไหนก็ไม่ได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านจะเปิดถ้าเกิดว่าท่านจะทำมาเนี่ยก็อาจจะไม่มันจะเยอะขึ้นแต่ให้ทำมิตรภาพกลางไอ้อย่างนี้ทำได้ไหมในระบบวิศวกร นะครับได้เดิน แล้วก็พยายามนะท่านก็บอกทำไม่ได้เพราะไม่ใช่ Motorway มันผิดด้วยกฎหมายมันผิดด้วยลักษณะของ ผลคนละหน่วยงาน คนละประเภทกัน ถ้าเป็นลักษณะสองลักษณะนี้ก็ไม่ได้เนี่ย นะครับ บอกกันยังไง มีสุดท้ายก็คือต้องเดินไปสู่เรื่องของการยกระดับเป็น Motorway ด้านบน นะครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนคิดว่านี้พี่น้องคนปากช่องเนี่ยเจนนะลงชื่อชัดเจนว่าไอ้ Motorway เนี่ยทั้งหมดถ้าเกิดต้องทุกคนเอาหมดอนาคตตรงเนี้ย คนทางหลวงพี่นายเข้ามาได้ไหมนั่นคือสิ่งที่ต้องเสนอประชาชนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ประชาชนร่วมกันหาวิธีว่าเขาจะกระทบบ้างเนี่ยเขาจะเอาไหมถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำแน่นอนข้างหน้าถ้าเกิดว่า1 2ก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะผลทางทางเรื่องการยกระดับเป็น Motorway ต้องแก้ไขปัญหาได้หมดมันแพงนะครับรัฐก็แก้ไขถึงจะแพงยังไงรัฐก็ต้องความสะดวกให้แล้วก็ต้องถามพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่อีกว่าวันนี้เอาไหม Motorway เพราะวันนี้ถ้าเป็นประธานเรื่องที่3ท่านทำให้ได้ไหมเปลี่ยนแนวเขตใหม่เลยครับเป็นข้อเสนอของพี่น้องประชาชนในพื้น
ก็เสร็จแล้วที่กลางลงแล้ว มีทั้งความรู้ความคิดความสามารถวิศวกรที่ทำเนี่ย นะครับ เพียงแต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะว่า เราต้องการอย่างนั้น แค่40 กิโล ยกระดับไป ความจำเป็นต้องทำได้ครับเราจะชนฝาเป็นคนไม่ได้